เข้าสู่ช่วง Property Focus ครับ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับ ที่ผมได้มาเยี่ยมชมโครงการ Super Luxury Condominium นะฮะ นั่นก็คือโครงการ Four Seasons Private Residence กรุงเทพณแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ และตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับคุณวรากรเตชะมนตรีกุล ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาโครงการบริษัท Country Group Development มหาชนจำกัดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับก็อยากจะให้คุณวรากรเล่าเรื่องภาพกว้างนะฮะตั้งแต่ตอนได้ที่ดินมาแล้วก็พัฒนาโครงการ ว่ามีแนวคิดอย่างไร แล้วก็จะพัฒนาทิศทางไร
ครับก็โครงการนี้นะครับเราเรียกมันทั้งหมดว่าเป็นเจ้าพระยาเอสเตทนะครับเป็น Mixed Use Development นะครับซึ่งมันจะประกอบไปด้วย Component หลัก 3 ตัวนะครับเป็นอันแรกก็คือเป็น Four Seasons Hotel นะครับแล้วก็ Four Seasons Private Residence แล้วก็อันที่ 3 จะเป็นโรงแรม Capella Hotel นะครับซึ่งจะเป็นอยู่เป็นคลัสเตอร์อยู่ด้วยกันใน development เดียวกัน ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นตัวของ low rise ที่เป็น hotel 2โรงแรมอยู่ด้าน 2 ข้าง แล้วก็ส่วนที่เป็นอาคารสูง 73 ชั้นที่เป็น private residence เนี่ยอยู่ตรงกลาง ด้วย geometry ที่เขาดีไซน์ออกมาเหมือนเป็นข้าวหลามตัด 3 ตัวมาต่อกัน
อ๋อฮะ
ทำให้ทุกห้องเนี่ยจะเป็นห้องหัวมุมทั้งหมด และทุกห้องเนี่ยจะเห็นวิวแม่น้ำและวิว city ในทุกๆห้อง ไม่ว่าจะห้องเล็กห้องใหญ่
ตัวโครงการเนี่ยฮะมีขนาดพื้นที่ตั้งแต่เท่าไหร่ขึ้นไปครับ
ก็คือที่นี่เนี่ยตัว residence เองเนี่ยจะเป็นพื้นที่ตั้งแต่ 115 ตารางเมตรนะครับก็คือ 2 ห้องนอนนะครับก็ไล่ขึ้นไปจนถึง 4 bedroom 5 bedroom แล้วก็มี penthouse ซึ่งขนาดประมาณ 1,050 ตารางเมตรขึ้นไปชั้น 3 เขาจะมี facility ทั้งชั้นเลยเป็น infinity pool ริมน้ำเลยนะฮะแล้วก็มีทั้งส่วน fitness locker room โยคะ พิลาทิสสปาต่างๆ มีหมดนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายที่เมื่อกี้ได้แจ้งก็คือเป็น triplex facility เรียกว่า Four Seasons Club เป็น Sky Lounge
ใจเรา
นะครับชั้น 64-66 และสุดท้าย 66 ที่สูงที่สุดจะเป็นสระว่ายน้ำที่สูงที่สุดในกรุงเทพ
โอ้น่าสนใจมากนะฮะ
ครับ
โอ้โห
ครับ
ฟังดูแล้วอยากเห็นเหลือเกิน <laughs>
<laughs> ยินดีครับยินดี เหมือนเราใช้ชีวิตอยู่ในโรงแรม สั่ง room service เอาเชฟมาทำอาหารได้ มี housekeeping ได้ แต่มีห้องของเราเองที่เราเป็นคนเลือกในการ decorate ทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าเหมือนไปเช่าอยู่ในโรงแรมแล้วเป็นที่เขา decorate ให้แล้ว
ว้าว นี่คือคอนโด โมเดลของจริงเลยนะฮะ ดูน่าสนใจมาก เป็นยังไงบ้างครับตัว ดีไซน์
ก็เริ่มจากทำเลที่ตั้งก่อนแล้วกันนะครับ อย่างที่เมื่อกี้เรียนไปว่าที่แปลงนี้เราโชคดีมากที่เราได้ที่
ครับ
36 ไร่ที่อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา 350 เมตร แล้วอยู่แค่ไม่กี่นาทีจากถนนสาทรเนี่ย
อืม
นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเรื่องศักยภาพของการเข้าถึงการเข้าออกเนี่ยก็ค่อนข้างสะดวก
ใช่ครับ
นะครับเริ่มตั้งแต่แน่นอนระบบ BTS นะครับก็อยู่ที่สถานีตากสินเนี่ยก็ไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ
อืม อืม
นอกจากนั้นเขาจะเลือกที่จะเดินก็ได้ หรือว่าเราเนี่ยมีทางเรือบริการนะครับจากทางโรงแรมเองแล้วก็
อืม
Resident เองเนี่ยสามารถนั่งเรือไปที่ BTS ได้เลย
ครับ ดูจากการดีไซน์นี่เห็นมีเว้นพื้นที่โล่งเอาไว้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ฮะที่นี่เนี่ยเน้นมากเลยคือว่าเราอ่ะไม่ต้องการสร้างสิ่งที่มันเต็ม FAR แล้วก็ทำให้มันแน่นเกินไป
อืม
เราเน้นมากว่าเราอยากจะทำให้ความหนาแน่นเนี่ยพอดีนะครับแต่ที่นี่คือ 73 ชั้นเนี่ยมันเราไม่มีใครบังวิวเนี่ยมันโอ้โหมันแทบจะได้วิวกันเต็มที่เลย สูงที่สุดตลอดกาลของเมืองไทยตั้งแต่เคยมีประเทศไทยมา เราสร้างขึ้นไปอีกสูงกว่าของกทมอีกประมาณ 80 เซนการันตีเลยว่าน้ำจากแม่น้ำเนี่ยจะไม่มีทางไหลเข้ามาทางตลิ่งได้ ส่วนทางถนนเราทำการ slope ramp ขึ้น 7 เมตรเลยจากถนนงานระบบต่างๆ
โอ้
ที่ทำให้ตึกสามารถ run ได้เนี่ยเราจะไม่ put ไม่ใส่เข้าไปในชั้นใต้ดินใต้สุด เราจะยกขึ้นมา เพื่อให้สมมุติน้ำท่วมจริงๆ
อืม โอเค
นั้นตึกยังคง run ไปได้ปลอดภัยใช่ครับ
ได้ปลอดภัย safety ว้าว ห้องนี้ดูสวยงามมากเลยนะครับ
ครับ คือห้องนี้เป็นห้อง4 bedroom 398 ตารางเมตร
อยู่ตรงไหนของตึกครับ
ก็แน่นอนมันอยู่ที่มุมที่สวยที่สุดนะครับด้านริมแม่น้ำเลย
ฮะ
เราใช้ Hotel Designer เพื่อที่มาออกแบบ Layout ห้องให้ งั้นมันจะไม่มีมุมที่เป็นแบบมุมที่มันเสียประโยชน์
อืม
งั้น
อืม
ทุกตารางนิ้วเนี่ยมันจะใช้ประโยชน์ได้
การตกแต่งนี่สไตล์เป็นยังไงครับ
คือที่เนี่ยเราเน้นเป็น keyword นะฮะ ตั้งแต่รูปแบบสถาปัตยกรรมจนถึงรูปแบบของ interior เนี่ยก็คือเป็น timeless elegance
อืม
ก็คือเป็นสถาปัตยกรรมกับการดีไซน์ที่อยู่ไปได้
forever
forever ใช่ครับ แล้วก็เป็นความหรูที่ไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปใช่เลยครับ
อืม
นี่เป็น master bedroom
โอ้
นะครับ
ผมเห็นความแตกต่างคือความกว้างใหญ่นะฮะ
ครับก็ที่นี้ก็เน้นเรื่อง span เรื่องของนะครับ floor to ceiling ทำให้ได้แสงธรรมชาติ มันก็จะรู้สึกกว้างกว่าความเป็นจริง เป็น master bedroom ที่มีระเบียงส่วนตัว สามารถออกไปนั่งenjoy วิวแม่น้ำได้ด้านนอกนะครับ ครับนี่เป็น Master Bathroom ครับ
โอ้
ก็นะครับ
โอ้โหกว้างใหญ่มากนะฮะ
ทุกอย่างนี้จะเป็น his and her ตั้งแต่อ่างที่แช่ได้ 2 คน
ฮะ
นะครับมีผนัง feature wall ที่เป็นหินเนี่ยก็มี double shower นะครับแล้วก็สุดท้ายที่พิเศษมากๆ คือตรงนี้ที่เป็นอ่างล้างหน้าที่เป็น his and her เหมือนกัน
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเนื่องจากห้องมันเป็น 270 องศาเนี่ยแม้แต่ห้องน้ำห้องนี้เนี่ยจะได้วิว2ด้าน
ฮะ
ด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านอ่างอาบน้ำใช่ไหมฮะแต่ด้านนี้เวลาเช้าเขามาล้างหน้าแปรงฟันเนี่ยด้านหลังกระจกนี่คือวิวเลย
อืม โอ้โห
ก็จะเห็นอีกวิวหนึ่งเลย ก็จะทำให้ห้องน้ำห้องนี้เป็นห้องที่แบบได้แสงธรรมชาติเต็มๆแล้วก็ได้วิวถึง
อืม
2 ทิศทางด้วยกัน
อืม อืมน่าสนใจมากเลยครับ
ครับ
โอ้นี่ห้องครัวนะครับ
ครับ เป็น Western Kitchen ครับ ก็จะเป็นมาธีมเป็น
อืม
all white นะครับก็เป็น
เอาไว้นะฮะ
high gloss ก็จะมี
ดูสง่างามสวยงามมากสะอาดสะอ้าน
ห้อง ครับผม four bedroom ก็จะมี wine cellar นะครับ แล้วก็มี built in ตู้เย็นก็จะเป็น built in อยู่ในนี้นะครับซ่อนอยู่ด้านใน
โอ้ฮะ
นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นชุดครัวเราก็ให้เป็นแบบยี่ห้อที่น่าจะเป็นครัวที่ดีที่สุดยี่ห้อหนึ่งของโลกนี้นะฮะ เป็นของเยอรมันก็คือ
โอ้โห
Bulthaup นะฮะ
ดูแม่บ้านดูนี่คงกรี๊ดมากเลยนะฮะเนี่ย
เราอยู่ริมน้ำ
อือฮึ
นะครับ เราเนี่ยต้องการคอนเซปต์ที่จะเอาแม่น้ำเนี่ยเข้ามาอยู่ใน living room ให้ได้
อืม
ด้วยกันคอนเซปต์ outside in inside out ก็คือประตูนี้มันจะเป็นประตูที่เป็น folding door นะครับ
อ่าเหรอฮะ
เพื่อที่จะ ทำให้
โอ้
บรรยากาศภายนอกเนี่ยสามารถเข้ามาอยู่ภายใน living room ได้เลย
outside in inside out เลยนะฮะ
ใช่แล้วครับ
อืม เป็นการใช้ชีวิตริมน้ำได้อย่าง น่าสนใจจริงๆมีเทส
<laughs> ครับเนี่ยก็ต้อง enjoy ริมน้ำให้ได้เต็มที่นะฮะ
<laughs> โทษนะ และนี่คือ Four Seasons Private Residence กรุงเทพณแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ